เอาขึ้นแล้ว เอาเด็กน้อย โอ้ย ว่าวลงแล้ว เอา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุงพลสิพามาเบิ่งหมวดเด็กน้อยเพิ่นเล่นว่าว เด็กน้อยสิพาเล่นว่าวมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันเด้อ เป็นจั่งใด ว่าวสิขึ้นบ่นี่ ใส่สนูพร้อม
สังเกตดู
เอามา เบิ่งสนู เบิ่งเขากำลังทดสอบนี่ มันสิดังบ่นี่ สนูว่าวนี่ เอาคือ บ่คือ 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 บ่คือ
มันก็โตเก่าว่ะนี่ ไอ้ตัวใหม่
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ เสียงบ่ผ่าน เบิ่งตัวนี้สิผ่านบ่นี่ ลองเบิ่งอีก ตึงเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
วัยรุ่นเขากำลังเล่น
โอ้ย บ่คือ บ่คือ
ปล่อยหางเนี่ยน้องคุณ
มันล้มเลยครับ
อยู่นี่ เอาไม้เอาค้อนมา
บ่เอาอันนั้นออกแน่
ไปดึงหางเลยครับ มีแต่วัยรุ่นนะครับ มีแต่วัยรุ่นครับ เล่นว่าวครับ โอ้ เชือกเตรียมครับ มีแต่วัยรุ่น
มาเบิ่งหมวดหมู่เด็กน้อยมันเล่นว่าวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน นี่เด้เชือกนี่เด้ นี่ล่ะ นี่ เห็นอยู่หั่น
อันนั้นดีๆ เด้อครับ ไปไอ้มองกันแค่ ไปจับเอาให้ได้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบากำลังสิปล่อยบ้างเบิ่งมึง หมวดหมู่เด็กน้อยเพิ่นกำลัง สิปล่อยว่าวอยู่ดิ
ถ้าแน่วาวเนาะโบราณเนาะแม่นบ่ล่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง กำลังสิ แล่นแล้ว เอาขึ้นแล้ว เอาเด็กหน่อยโอ้ย ปล่อยว่าวลงแล้ว เอา แล่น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 เอา เอา แล่นแล่น โอ้ยมาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้ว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  เบิ่งพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นดีครับพี่น้องแต่ว่าสนุกบ่มีเสียงว่ะ
เอ้ยมันเอาท่องบ่หมุนธนู
บ่มุนสนุกจังวะ
หมุนตัวเองมัน โลกแพ้ก็ปล่อยก็บ่ทันตัวนี้ก็รู้ได้แล่น
เออบ่ถกเสือก ไปถกเสือก
เดี๋ยวบ่ได้เบิ่ง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาแล่นว่าวกัน ขอยุติคลิปเท่านี้นะครับ นี่มาหลายคนมีแต่หมวดหมู่เด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นกำลังสิถอนบัดนี้ <laughs> แล่นว่าวแล้ว
กำลังเล่นว่าว
ครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่นะครับ ครับ คันไผอยากได้ว่าวก็ติดต่อมา เดี๋ยวสิให้เอาไปแล่น ครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ